เสร็จแล้วแต่งหน้าสไตล์เกาหลีเดี๋ยวมาปล่อยผมกันแป๊บนึงนะคะ แหม ผมก่อน อันนี้เป็นวิกเก่าสีดำวิกใหม่สีน้ำตาล นี่วิกใหม่ สองพันกว่าบาทไม่ค่อย แต่ก็ชอบนะแบบใส่สบายดีแต่ว่าข้างหน้าตรงเนี้ยมันใส่ยากมันเป็นแบบติดกาว ต้องซื้อใหม่ เปลืองตังค์มาก โอเค No big eye อ่ะวันนี้ก็ตอนท้ายนี้ก็จะมาบอกว่าซื้อได้ที่ไหนหรือว่ายังไง ซี ซี อยู่ไหนเนี่ย อ่ะ ซี ซี Body ตัวนี้แบงค์ขายอยู่สองร้อยห้าสิบแต่ว่าซื้อตามทั่วไปจะบอกว่า คือซื้อที่ไหนก็ได้ บี บี หรือว่า ซี ซี ที่เขาเขียนว่าถ้าเคลือบผิววอก บี บี อะไรอย่างเงี้ยใช้ได้หมดแต่ว่าก็ต้องเลือกแบบว่า ไม่ให้มันเหนียวมากถ้ามันเหนียวมากคือเอาโลชั่นผสมแล้วก็ทา ตัวเนี้ยถ้าทาก็ดีเพราะว่ามีกันแดดเห็นไหมจะบอกว่าแดดตอนนี้แรงมาก ทาโลชั่นอะไรก็ได้ที่มันกันแดดแล้วก็ ต่อไป นาทิพย์ ราคาห้าสิบเก้าบาทอยู่ตามบิ๊กซีนะหาตามชั้นเครื่องแป้งได้เลย แล้วก็ซีซีทาหน้าอยู่ไหนเอ่ย แป๊บนึงนะคะ โอเคตอนนี้ขอโฆษณาสินค้าของแบงค์เองหน่อยนะ ตัวนี้เป็นโลชั่นที่แบงค์ผลิตเองกับพี่อ้อปางนะจ๊ะพี่สาว ตัวเนี้ยเขารับรองว่า ตอนนี้ยังไม่มีกระปุกหรือว่าสติกเกอร์แบรนด์ผลิตภัณฑ์เพราะว่าเป็นในช่วงทดลองเขารับรองว่าขาวภายใน เจ็ดถึงสิบสี่ วันวันนี้แบงค์ก็เพิ่งได้มาทดลองจะทดลองดูว่าจะขาวจริงไหมถ้าขาวจริงอ่ะแบงค์จะเอาลงมาขายนะจ๊ะ แล้วก็กันแดดด้วยตัวเนี้ย หอมมาก พอแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย